สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแก้ไขคันนี้นะครับ GPX enduro หนึ่งสองห้า นะครับคันนี้เลยนะครับ มันจะเป็นรถวิบากนะครับ ลูกค้าแจ้งมาบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติด เนื่องจากว่าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ ทีนี้เราได้ทำการเช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วไฟมันก็ออกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันออกน้อยมากนะครับ ออกนิดเดียว เวลาที่เราจับแล้วก็สตาร์ทเนี่ยไฟแทบจะไม่ดูดเลยนะครับ มันออกนิดเดียวทำให้แทบจะมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้เราก็ได้ทำการตรวจเช็คที่ต้นทางเลย เราก็ได้มาทำการตรวจเช็คที่มัดไฟหรือว่าฟินคอยตัวนี้นะครับ เอ่อฟินคอยของชุดเนี้ยมันมีปัญหานะครับ ก็คือว่ามันเสื่อมสภาพนะครับ ไฟมันก็เลยออกมาน้อยมากนะครับ แล้วทีนี้เอ่ออันนี้มันจะเป็นมัดไฟของ GPX นะครับนี่ตัวนี้เลย นะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยชุดเนี้ยของ GPX เนี่ยบ้านเรามันไม่มีขายนะครับ มันไม่มีอะไรเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราก็ได้ของอะไรของ เวฟร้อย เอส นะครับนี่เวฟร้อย เอส นะครับ ได้อะไรของเวฟร้อย เอส นะครับ มาประกอบใส่นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ ใส่ได้พอดีแต่ว่า plunger coil มันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูตำแหน่งรูไม่ตรงนะครับ รูไม่ตรง ก็ plunger coil เนี่ยมันไม่เสีย แล้วก็ใช้ของเดิมนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัว ฟินคอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาไฟ ออกหัวเทียนน้อยนะครับ สตาร์ทยาก สตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ก็ลองมาเช็คตรงคอยสตาร์ทตัวนี้นะครับ นี่ปัญหาคือคอยสตาร์ทมันเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับ ให้เราเปลี่ยน ฟินคอยของ เวฟร้อย เอส นะครับ มาใส่ได้นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่มีของ GPX นะครับเราก็ใช้ของเวฟร้อย เอส นะครับ ใส่ได้นะครับเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถอดประกอบแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เอาละเราใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามา test นะครับว่าไฟมันแรงหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือจับนะครับ โอ้ดูดนะครับ อืม อืม ไฟแรงนะครับ สุดยอดเลยนะครับเพื่อน ไฟแรงมากนะครับ ถือว่าน่าจะใช้ได้ แต่ว่า plunger coil plunger coil เนี่ยตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ เราก็จะใช้ ตัวเดิมเนี่ยใช้ plunger coil ตัวเดิม เดี๋ยวเราจะตัดเอาตัวเดิมมาใส่ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถวิบากนะครับ GPX enduro หนึ่งสองห้า ซี ซี นะครับ คันนี้มีปัญหาคือว่าสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากว่าไฟ ไม่ออกที่หัวเทียนนะครับ สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เราก็มาดูที่คอยล์สตาร์ทนะครับ คันนี้คอยล์สตาร์ทไฟออกมาน้อยมากเลยนะครับ จับแล้วแทบจะไม่ดูดมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาฟินคอยล์นะครับมาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ของคันนี้ฟินคอยล์มันแถวบ้านเรามันไม่มีขายนะครับ เราก็จะใช้ ฟินคอยล์ของ Honda Wave ร้อยนะครับเนี่ย Wave ร้อย S นะครับคันนี้มันจะเป็นของ Wave ร้อย S นะครับเอามาแทนนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่ารูปทรงนะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับ เหมือนกันเดะเลย เดี๋ยวเราก็จะ เอาชุดนี้นะครับของ Wave ร้อย S นะครับมาใส่ของ Enduro นะครับ ดูซิว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เราได้ เราได้ของเวฟ เวฟร้อย S นะครับ เวฟร้อย S เราก็จะลองมาเสียบดูสิครับว่ามันจะ รูน็อตมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองดู ลองดูก่อนนะครับ ถ้ารูน็อตตรงก็โอเค นะครับ โอเค ใส่ใส่ได้อยู่นะครับ พอดีเดะ เราลองเราลองใส่น็อตดูก่อนนะครับ น็อตมันอาจจะเป็นหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เราลองใส่แล้วก็ลอง test ดูนะครับว่ามัน จะติดไหม ตอนนี้ปัญหาคือว่า puncture coil ของตัวเนี้ย มันจะ ไม่ค่อยตรงนะครับ รูมันใส่กันไม่ได้นะครับ รูมันกว้างกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวแถบแม่เหล็กไอตัวแถบจานไฟเนี่ยมันไม่ค่อยตรง มันไม่ค่อยตรงกับตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวเดิม เดี๋ยวเราจะตัดเอาตัวเดิมเนี่ยมาใส่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ใช้ puncture coil ตัวเดิม puncture coil ตัวใหม่มันใช้ไม่ได้ แต่ว่าไอ้คันนี้ puncture coil ยังใช้ได้อยู่ มันมันไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะเอา puncture coil มาใส่ เอาละเราใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามา test นะครับว่าไฟมันแรงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะใช้สายเส้นนี้ ต่อไปที่ขั้วของคอยล์สตาร์ทนะครับ สีดำคาดแดง นี่เสียบเข้าไปเลย เสียบไปที่ปลั๊กนะครับ แล้วเราก็จะมาสตาร์ท แล้วก็จี้นะครับ เอาไฟจี้เคลียร์ดู นี่ โอ้ไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มือจับนะครับ โอ้ดูดนะครับ อืม อืม ไฟแรงนะครับสุดยอดเลยนะครับเพื่อน ไฟแรงมากนะครับถือว่าน่าจะใช้ได้แต่ว่า plunger coil plunger coil เนี่ยตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ เราก็จะใช้ ตัวเดิมเนี่ยใช้ plunger coil ตัวเดิมเดี๋ยวเราจะตัดเอาตัวเดิมมาใส่เพราะว่าของตัวเนี้ยมันฐานมันไม่ตรง อีกอย่างหนึ่งก็คือ แถบตัวนี้มันก็ไม่ตรงกันนะครับ แถบ แถบของล้อไม่ล้อแม่เหล็กตัวเนี้ย มันก็ตำแหน่งมันไม่ตรงกับ ไอ จุดตรงกลางนะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วมันไม่ตรงเราก็จะใช้ของตัวเดิมนี่แหละนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็นของเดิมติดรถมานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของเวฟ ร้อย เอส ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แผ่นกระดาษในการทำเป็น ในการ ตั้งระยะนะครับนี่แถบ แถบเอ่ออยู่ตรงนี้นะครับแถบมันเล็กนิดเดียว เราก็ใช้กระดาษรองไว้นะครับ ใช้กระดาษรอง ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งระยะ เราก็ใช้กระดาษแบบนี้แหละ รองไว้ เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้แน่น ขันน็อตก่อน เอาละขันให้แน่น โอเคแล้วก็เอากระดาษออกนะครับ เนี่ยระยะมันจะได้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกทีนึงเทสอีกที เนี่ยกระดาษมันจะลอดผ่านได้ไหมครับ มันจะไม่ชนนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราลองเทสนะครับ ยังลองไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อสายไฟ นี่เรามาต่อสายไฟกัน สายไฟ ของของเดิมเนี่ยเขาก็ตัดมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดต่อตรงนี้เลยมันมีปลั๊กตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ปลั๊กมันไม่เหมือนกันของของเดิมมันมาห้าเส้น ห้าเส้นเนี่ยเส้นที่ เส้นที่เรายังไม่มีคือว่าเส้นสายกาวหรือว่าเส้นสายลบสายดินนะครับเดี๋ยวเราก็หาสายไฟอีกสักเส้นหนึ่งต่อลงโครงก็ใช้ได้แล้วนะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยมันของเราไม่มีนะครับเส้นสีเขียวมันจะเป็นต่อเข้าโครงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยอันนี้ผม ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน โอเคใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน อันนี้เดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวจะ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยเราก็จะประกอบเข้าไป สายสีเขียวเนี่ย ของ ฟินคอยของ เวฟ ร้อย เอส เนี่ยมัน มันมันไม่ได้ต่อมาให้เดี๋ยวเราก็จะเอาสายสีเขียวเนี่ยต่อลงโครง ต่อลงไปที่โครงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นสายไฟแสงสว่างแล้วก็จะประกอบเข้าไป ที่สรุปก็คือสามารถใช้ฟินคอยของเวฟ ร้อย เอส นะครับใส่กับเครื่อง GPX นะครับ Enduro เครื่อง หนึ่งสองห้า ซี ซี ได้เลย สตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทติดง่ายไฟแรงนะครับ